เหตุการณ์พลิกผันครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์กัมพูชา เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราชที่ 1970 เมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกล้มล้าง นายพลลอนนอลและเจ้าชายศรีสุวัฒน์สิริมตะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ส่งผลให้ระบอบกษัตริย์สิ้นสุดลง และสถาปนาสาธารณรัฐเขมรขึ้นมาแทน แต่เหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อในปีคริสต์ศักราชที่ 1975 กรุงพนมเปญแตก เขมรแดงเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในการปฏิวัติ เดิมทีอดีตกษัตริย์สีหนุทรงเชื่อว่าการสนับสนุนเขมรแดงจะทำให้พระองค์ได้กลับคืนสู่บัลลังก์อีกครั้ง แต่พระองค์คิดผิด เมื่ออำนาจตกอยู่ในมือของนายพลพต พระองค์ก็ต้องเสด็จลี้ภัยออกนอกประเทศ หลังจากนั้นนายพลพตได้สร้างยุคสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวขึ้นในกัมพูชา เป็นความโหดร้ายที่ไม่มีผู้นำคอมมิวนิสต์คนใดในโลกจะเทียบได้ ดินแดนที่เคยสงบร่มเย็น กลายเป็นนรกบนดินอย่างแท้จริง สมเด็จพระนโรดมสีหนุ ประสูติเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม คริสต์ศักราชที่ 1922 เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสุรมฤตกับพระนางศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์กุสุมนารีรัตน์สิริวัฒนา พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์กัมพูชา โดยดำรงตำแหน่งทั้งกษัตริย์แห่งกัมพูชา ประมุขแห่งรัฐกัมพูชา และนายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชาหลายสมัย ในปีคริสต์ศักราชที่ 1941 สมเด็จพระนโรดมสีหนุ เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกัมพูชา จากการสนับสนุนของฝรั่งเศส ขณะขึ้นครองราชย์ทรงมีพระชนมายุเพียง 18 พรรษา ต่อมาในปีคริสต์ศักราชที่ 1955 พระองค์ตัดสินพระทัยสละราชบัลลังก์ให้พระบิดา คือสมเด็จพระนโรดมสุรมฤตเสด็จขึ้นครองราชย์แทน เพื่อที่จะเข้าสู่การเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทรงกล่าวว่าการสละราชสมบัติครั้งนี้ ก็เพื่อแก้ไขปัญหาวุ่นวายซับซ้อนที่เกิดขึ้นในราชสำนัก และต้องการเข้าถึงประชาชนในฐานะสามัญชน หลังสละราชสมบัติ พระนโรดมสีหนุทรงจัดตั้งพรรคการเมือง ชื่อพรรคสังคมราษฎร์นิยม เป็นพรรคแนวอนุรักษ์นิยม ผสมแนวคิดทางพุทธศาสนา เพื่อเตรียมลงการเลือกตั้งในเดือนกันยายน คริสต์ศักราชที่ 1955 โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างความปรองดองทางการเมือง ภายใต้ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการเลือกตั้งครั้งนั้น พรรคสังคมราษฎร์นิยมได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น ทำให้พระนโรดมสีหนุได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อได้เข้ามาบริหารประเทศ พระองค์ทรงแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายฉบับ ไม่ว่าจะเพิ่มสิทธิการเลือกตั้งให้กับผู้หญิง ประกาศให้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการของประเทศ กำหนดให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ ในเดือนมีนาคมค.ศ. ที่ 1956 พระนโรดมสีหนุเริ่มส่งเสริมแนวคิดลัทธิสังคมนิยมพุทธศาสนา ซึ่งเป็นนโยบายที่มุ่งเผยแพร่ลัทธิสังคมนิยม ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมและประเพณีทางศาสนาในระบอบกษัตริย์เอาไว้ ในช่วงระหว่างปีค.ศ. ที่ 1955 ถึง 1958 สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงลาออกและกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลายครั้ง โดยอ้างว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก การเลือกตั้งในเดือนมีนาคมค.ศ. ที่ 1958 พรรคสังคมราษฎร์นิยมของพระนโรดมสีหนุได้รับชัยชนะอีกครั้ง ทำให้พระองค์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป แม้จะสามารถปราบปรามความพยายามในการทำรัฐประหารจากฝ่ายตรงข้ามได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็เริ่มทำให้อำนาจของพระองค์สั่นคลอน เมื่อสมเด็จพระนโรดมสุรมฤตเสด็จสวรรคต ในปีค.ศ. ที่ 1960 สภาผู้สำเร็จราชการได้แต่งตั้งให้สมเด็จกรมพระศรีสุวัฒน์มุนีเรศเป็นผู้สำเร็จราชการแทน หลังจากนั้นไม่นาน กษัตริย์สีหนุได้เสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อสร้างตำแหน่งใหม่ที่เรียกว่าประมุขแห่งกัมพูชา ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่ากษัตริย์ เมื่อผ่านความเห็นชอบวันที่ 14 มิถุนายน ค.ศ. ที่ 1960 พระนโรดมสีหนุก็ได้รับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในฐานะประมุขแห่งรัฐ หลังจากที่พระองค์ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ตั้งแต่เดือนเมษายนปีเดียวกัน ในการเลือกตั้งปีค.ศ. ที่ 1962 และค.ศ. ที่ 1966 พรรคสังคมราษฎร์นิยมยังคงได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระองค์ยังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะประมุขแห่งรัฐ และมีอิทธิพลต่อนายกรัฐมนตรี แม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งโดยตรง ต่อมาในต้นเดือนมกราคมค.ศ. ที่ 1970 ขณะที่พระนโรดมสีหนุอยู่ระหว่างเสด็จการเยือนต่างประเทศ ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นในประเทศ จนกระทั่งเดือนมีนาคม นายพลลอนนอนได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจ โค่นล้มการปกครองของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ เปลี่ยนระบอบการปกครองประเทศเป็นสาธารณรัฐ จากนั้นสมัชชาแห่งชาติจึงมีมติขับไล่พระนโรดมสีหนุออกนอกประเทศ พร้อมทั้งตั้งข้อหากบฏ พระนโรดมสีหนุต้องเสด็จลี้ภัยไปประทับที่กรุงปักกิ่งและเปียงยาง เจ้านโรดมสีหนุนั้นไม่มีพันธมิตรใดๆคอยช่วยเหลือ พระองค์จึงหันมาเป็นแนวร่วมกับพรรคกัมพูชาประชาธิปไตย หรือเขมรแดง ก่อตั้งแนวร่วมปลดปล่อยชาติเขมรขึ้นที่ปักกิ่ง เพื่อต่อต้านรัฐบาลลอนนอล อีกทั้งยังเสด็จเยือนกองกำลังเขมรแดง เพื่อเยี่ยมแนวรบของเขมรแดงด้วย เขมรแดงให้คำมั่นสัญญากับพระองค์ว่า ถ้าปฏิวัติได้รับชัยชนะแล้ว จะให้พระองค์กลับคืนสู่บัลลังก์อีกครั้ง โดยเจ้าสีหนุเองก็ไม่ทรงทราบว่าพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา มีใครเป็นผู้นำที่แท้จริง วันที่ 17 เมษายน ค.ศ. ที่ 1975 กองกำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือเขมรแดงซึ่งมีเวียดกงเป็นพันธมิตร ได้เข้ายึดอำนาจการปกครองกัมพูชา โค่นล้มรัฐบาลลอนนอล ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ จากนั้นกัมพูชาก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของนายพอล พต ผู้นำกลุ่มเขมรแดง นายพลพตประกาศใช้ศักราชที่ศูนย์ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ และเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นกัมพูชาประชาธิปไตย โดยมีนายเขียวสัมพันธ์เป็นประมุขแห่งรัฐ และนายพลพตเป็นนายกรัฐมนตรี เจ้านโรดมสีหนุเสด็จกลับไปประทับยังกรุงพนมเปญ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประมุขแห่งรัฐอีกครั้ง สมเด็จพระนโรดมสีหนุ แม้จะทรงได้ชื่อว่าเป็นประมุขแห่งรัฐอย่างเป็นทางการ แต่กลับไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศ พระองค์กลายเป็นเพียงนักโทษ ซึ่งถูกกักกันให้อยู่แต่ภายในพระราชวัง กัมพูชาภายใต้การนำของนายพอล พต ระหว่างปีค.ศ. ที่ 1975 ถึง 1979 ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากประเทศภายนอก ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมพึ่งตนเอง และไม่ยอมเป็นพันธมิตรกับชาติใดๆ โดดเดี่ยวประเทศออกจากอิทธิพลของต่างชาติ ปิดโรงเรียน โรงพยาบาล โรงงาน ยกเลิกระบบธนาคาร ระบบเงินตรา ยึดทรัพย์สินจากเอกชนทั้งหมด เชื่อว่าระบบสังคมนิยม จะนำกัมพูชาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเหมือนในอดีตได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาวิทยาการเทคโนโลยีใดๆ มีการกวาดล้างผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ทางความคิด รวมทั้งนักศึกษา ปัญญาชน แพทย์ วิศวกร นักปราชญ์ และศิลปิน แม้แต่คนใส่แว่นสายตาที่ดูเหมือนมีความรู้ ถือเป็นภัยต่อความมั่นคง และปกครองยาก ก็จะถูกฆ่าอย่างไร้เหตุผล ประชาชนถูกบังคับใช้แรงงาน และถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในปีค.ศ. ที่ 1976 กษัตริย์สีหนุตัดสินพระทัยลาออกจากตำแหน่งประมุขแห่งรัฐ ทรงพยายามทำเรื่องขอเดินทางออกนอกประเทศมาหลายปี จนกระทั่งในเดือนมกราคม ค.ศ. ที่ 1979 จึงได้รับอนุญาตให้เดินทางไปปักกิ่งได้ อีก 3 วันต่อมา พระองค์เดินทางไปนิวยอร์กเพื่อเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และได้กล่าวประณามการกระทำของเขมรแดงในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หลังจากการประชุม เจ้านโรดมสีหนุพยายามยื่นเรื่องขอลี้ภัยในสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส แต่ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ทรงขอลี้ภัยในประเทศจีนได้สำเร็จ หลังการล่มสลายของรัฐบาลเขมรแดง กัมพูชาก็เข้าสู่ยุคการปกครองโดยระบอบสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ซึ่งได้รับการสนับสนุนทางการทหารและเศรษฐกิจจากเวียดนาม ส่วนอดีตกษัตริย์สีหนุนั้น ได้รับแรงกดดันจากนายเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำจีน ให้ดำเนินการต่อต้านรัฐบาล PRK สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา พระนโรดมสีหนุจึงก่อตั้งกระบวนการต่อต้านรัฐบาล ที่เรียกว่าฟุนซินเปก ขึ้นในเดือนมีนาคม ค.ศ. ที่ 1981 แม้ว่าพระนโรดมสีหนุจะไม่เต็มใจร่วมมือกับกองกำลังฝ่ายเขมรแดงที่หลงเหลืออยู่ แต่สุดท้ายก็จัดตั้งแนวร่วมปลดปล่อยชาติเขมร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน เพื่อร่วมต่อต้านรัฐบาล PRK ในปีค.ศ. ที่ 1982 กลุ่มเขมรแดง กลุ่มแนวร่วมปลดปล่อยชาติเขมร และฝ่ายฟุนซินเปก ได้ร่วมกันก่อตั้งแนวร่วมรัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตย โดยมีพระนโรดมสีหนุเป็นผู้นำ และจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้น ในระหว่างปีค.ศ. ที่ 1985 ถึงค.ศ. ที่ 1989 มีความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะเจรจากับฮุนเซน ผู้นำสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา เพื่อยุติสงครามกลางเมือง ยุติการแทรกแซงจากเวียดนาม และแก้ไขความขัดแย้งในประเทศ สหประชาชาติได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในกัมพูชาอย่างจริงจัง โดยเริ่มต้นจากการจัดประชุมสันติภาพที่กรุงปารีสในปีค.ศ. ที่ 1989 เพื่อเตรียมการสู่สันติภาพ สหประชาชาติจึงจัดตั้งศาลสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา ขึ้นในปีค.ศ. ที่ 1990 โดยมีหน้าที่ดูแลกิจการและรักษาความสงบภายในประเทศ ในเดือนตุลาคมค.ศ. ที่ 1991 ฝ่ายการเมืองในกัมพูชาได้ร่วมลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีส ยอมรับอำนาจของ SNC ศาลสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา ที่สหประชาชาติจัดตั้งขึ้น ในฐานะผู้รับมอบอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาอย่างเป็นทางการนำไปสู่การจัดตั้งองค์การบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชา เพื่อทำหน้าที่รัฐบาลชั่วคราวในช่วงปีค.ศ. ที่ 1992 ถึงค.ศ. ที่ 1993 หลังพิธีลงนามข้อตกลง1 เดือน สมเด็จพระนโรดมสีหนุก็เสด็จกลับกัมพูชาอีกครั้ง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ค.ศ. ที่ 1991 เพื่อเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูประเทศ ผลการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนพฤษภาคมค.ศ. ที่ 1993 ที่จัดขึ้นตามเงื่อนไขข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีส ปรากฏว่าพรรคฟุนซินเป็กของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ พระโอรสในสมเด็จพระนโรดมสีหนุได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ขณะที่พรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชาที่นำโดยนายฮุนเซนได้คะแนนมาเป็นอันดับสองไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง และเรียกร้องให้สมเด็จพระนโรดมสีหนุขึ้นเป็นผู้นำรัฐบาลแทนเพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้น พระนโรดมสีหนุจึงประกาศจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลแห่งชาติโดยพระองค์เป็นผู้นำในฐานะประมุขแห่งรัฐ ต่อมาเจ้านโรดมรณฤทธิ์และฮุนเซนได้เข้าเฝ้าพระนโรดมสีหนุเพื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญสองฉบับ ฉบับหนึ่งกำหนดให้กัมพูชาปกครองระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และอีกฉบับกำหนดให้เป็นระบอบสาธารณรัฐที่มีประมุขแห่งรัฐเป็นผู้นำพระนโรดมสีหนุเลือกร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก ผลจากการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้มีการให้สัตยาบันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันที่ 21 กันยายน ค.ศ. ที่ 1993 โดยมีใจความสำคัญคือการสถาปนากัมพูชาให้เป็นอาณาจักรอีกครั้ง สมเด็จพระนโรดมสีหนุจึงกลับคืนสู่ตำแหน่งกษัตริย์ ในระหว่างปีค.ศ. ที่ 1993 ถึงค.ศ. ที่ 1994 พระนโรดมสีหนุในฐานะกษัตริย์แห่งอาณาจักรกัมพูชาได้พยายามดึงให้ฝ่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองโดยเฉพาะการเสนอให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้กลุ่มเขมรแดงเข้ามามีบทบาททางการเมืองแต่ความพยายามนี้ไร้ผล ในขณะนั้นอำนาจการปกครองอยู่ที่นายกรัฐมนตรีร่วมคือนายฮุนเซนและเจ้านโรดมรณฤทธิ์ซึ่งทั้งสองต่างก็ปฏิเสธแนวคิดของกษัตริย์สีหนุ ทำให้บทบาททางการเมืองและอำนาจของพระองค์เริ่มลดลงตามลำดับ สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงพยายามเป็นคนกลางเพื่อประสานความขัดแย้งระหว่างพรรคฟุนซินเปก และพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชาแต่พระองค์ก็มักขัดแย้งกับนายฮุนเซน ในเรื่องพระราชอำนาจและข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าสมเด็จพระนโรดมสีหนุจะถูกลดบทบาททางการเมืองแต่พระองค์ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงจากประชาชนทำให้พระองค์คิดที่จะกลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น เมื่อรัฐสภาได้จัดการประชุมเพื่อผ่านกฎหมายอนุญาตให้กษัตริย์สีหนุสละราชบัลลังก์ในเดือนตุลาคมค.ศ. ที่ 2004 และในวันที่ 29 ตุลาคมของปีเดียวกันสภาราชบัลลังก์ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์เลือกสมเด็จพระนโรดมสีหมุนีพระโอรสในสมเด็จพระนโรดมสีหนุขึ้นครองราชย์เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งกษัตริย์แห่งกัมพูชา โดยทรงปฏิบัติหน้าที่สำคัญต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกัมพูชาที่ระบุว่าพระมหากษัตริย์จะทรงครองราชย์แต่ไม่ปกครองดังนั้นบทบาทหน้าที่และพระราชอำนาจส่วนใหญ่ของพระมหากษัตริย์จะเป็นเชิงพิธีการ ระหว่างปีคริสต์ศักราชที่ 2009 ถึงคริสต์ศักราชที่ 2011 สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ที่กรุงปักกิ่งเพื่อรักษาอาการประชวรทรงปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งสุดท้ายที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม คริสต์ศักราชที่ 2011 ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 89 พรรษาและยังเป็นวันครบรอบ 20 ปีของข้อตกลงสันติภาพปารีสหลังจากนั้นในปีคริสต์ศักราชที่ 2012 พระองค์ก็เสด็จกลับไปรักษาพระอาการประชวรที่ประเทศจีนกระทั่งเสด็จสวรรคตด้วยอาการพระทัยวายเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม คริสต์ศักราชที่ 2012 รัฐบาลกัมพูชาได้ประกาศไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการเป็นเวลา 7 วัน พระบรมศพถูกอัญเชิญจากกรุงปักกิ่งมายังกรุงพนมเปญโดยมีประชาชนกว่า 1,200,000 คนรอรับขบวนพระบรมศพตลอดเส้นทางจากสนามบินถึงพระราชวังและได้จัดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราชที่ 2013